เห็นแล้วค่ะพ่อพ่อแม่แม่ อันนี้คือใบตั้งโอเนาะ สะออนละค่ะ อันดับแรกคือสะออนเนาะบ้านหนูเรียกสะออนคือ สวยงาม งามคักนะคะพ่อพ่อแม่ นี่ค่ะ ใบเขาเนาะค่ะนี่ เพิ่งรดน้ำไปแต่หนูจะทำการตัดมือนี้เนาะค่ะ แต่เวลาหนูตัดหนูอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพ่อพ่อแม่ อันนี้คือเอามาให้เบิ่งเนาะอันนี้คือน้ำหมักขี้วัวเนาะนี่ น้ำหมักขี้วัว ถ้าผู้ใดมีเปลือกผลไม้และไม้เปลือกแตงโมสับปะรดอหย่างเอาใส่ลงไปได้เหมือนเดิมนะคะ เอาไปเป็นตัวย่อยสลายธาตุอาหารเนาะ เปลือกบักแตงโม บักฮุงจังสิถ้าเขาเหลียกินแล้วค่ะเพราะว่าแม่ซับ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 ให้มันเป็นตอนน้อยๆเขาก็ทิ้งลงไปเลยเดี๋ยวเขาไปย่อยของเขาเอง หมักลงไปด้วยกันกับน้ำหมักขี้วัวเลยเนาะอันนี้คือไม่ได้มีความรู้มาจากไหน อันนี้หนูคิดเองเนาะ ของในสวนหนูก็จะคิดเองทุกอย่างก็จะหาความรู้เพิ่มเติมจากในเน็ตบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนมากหนูจะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของหนูเนาะค่ะ นี่ เบื้องใบค่ะ อันนี้หนูจะเก็บเนาะ เบื้องใบหัก อันนี้ผักอีตูค่ะ เนาะแล้วจะพามาดูถั่วพูต้นเดิมนั่นแหละ ต้นเก่าๆต้นเดิมพ่อพ่อแม่แม่เบิ่งเด้อ นี่ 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 ขนาดนี้เนาะไม่รู้ว่าจะยาวได้แค่ไหน หนูจะปล่อยเลยค่ะ จังจัง จังลูกนี่เนาะค่ะ อันนี้คือปล่อยลูกเก่าลูกเดิมนั่นแหละ นี่ ก็จะปล่อยเนาะค่ะพ่อพ่อแม่จะเอาพันธุ์เนาะนี่กำลังออกดอกใหม่ กำลังออกดอกใหม่ อันนี้เอามาให้เบิ่งเนาะหนึ่งต้นเราจะได้สัก สมมุติเนาะค่ะ ถ้าเขาเป็นให้เขาได้จากสิบฝักเขาก็ได้หลายเม็ดเลยค่ะพ่อพ่อแม่ทั้งในนะเขาเป็นหลายเม็ดเนาะ ข้างในฝักของเขาจะมีหลายเมล็ดเนาะ ใช่ จะมีหลายเมล็ด อันนี้ หนูเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ประมาณสี่โมงกว่าแดดฮ้อนมีเท่านี้พ่อพ่อแม่ นี่มะเขือเทศเนาะ จะทำการรื้อถอนออกแล้วจะหาของมาปลูกเนาะค่ะ อันนี้สุกแดง นี่ อันนี้พริก พริกที่ใส่น้ำหมักขี้วัวเนาะ น้ำหมักขี้วัวอัน หมักหมักแล้วเอาไปใส่ มันจะได้ผล จะเห็นผลเร็วกว่าเนาะค่ะเบิ่งผักอีตูนี่ค่ะ นี่ อยากกินอยากแกงอย่างเนาะเขาก็เก็บไปค่ะพ่อพ่อแม่เก็บไปได้เลยเนาะ นี่ อันนี้ก็จะทำการรื้อถอนเนาะเบิ่งหน่วย เมื่อนี้หนูก็รีบแน่เนาะค่ะ นี่บักเคียๆต่ำสมค่ะเขามีแล้วเขาก็ต้องไปซื้อเขาพ่อพ่อแม่เรื่องแค่เขาก็ได้คืออยากเขาก็ต่ำ เบิ่งผักอีตู แตกแล้วแตกอีกค่ะนี่ ปลูกกินค่ะ พี่น้องว่าต้องว่าจะต้องไปซื้อผู้ใดเขาดอกเขาก็ปลูกกินของเขา เบิ่งบักทั่วพู บักทั่วพูอันนี้หนูไม่ได้เก็บอีกแล้วต้นนี้ นี่นี่ หนูก็ได้เก็บอีกแล้วค่ะ นี่เนาะ นี่ ฝากจังสิค่ะ นี่ จังสิค่ะ เก็บออกไปก่อนค่ะแล้วจะเจอ ฮอร์โมนนมไข่เนาะ มื้อนี้ก็รีบจะได้ไปธุระอีกพรุ่งนี้ต้องไปขายของเนาะค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เก็บเอากล่องไว้ก่อนเนาะมันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแล้วค่ะ ถ้าดินดี ดินดีเฮาบำรุงดีธาตุอาหารพอ มันก็สวยงามค่ะพ่อพ่อแม่ผักหญ้าเขาก็สวยงามเนาะ อันนี้หนูเอามาให้ดูแล้วค่ะนี่ ผักอีตู้ไหม นี่เบิ่งบักพริกกำลังขึ้นใหม่ค่ะนี่ เจอน้ำหมักขี้วัวเข้าไปเนาะมันกับบ่แม่นว่าใส่อย่างเดียวแล้วมันสิสวยงามได้พ่อพ่อแม่แต่หนูไม่ใช้สารเคมีเลยไง หนูยอมรับเลยว่าหนูไม่ใช้แต่ว่าหนูก็มี option อื่นมาเสริมเนาะ จะเป็นหัวเชื้อฉีดพ่นหรือว่า จะเป็นปุ๋ยแร่ธาตุที่ว่าเขาปรับสภาพดินเนาะ หนูจะใช้แบบนั้นมากกว่า ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้าหรือสูตรเร่งดอกเร่งผลหนูจะไม่ใช้เลยเด้อค่ะ อันนี้หนูจะไม่ใช้เลยเด้ออันนี้ แม่นค่ะ นี่ค่ะ ผักอีตู้แก่แล้วค่ะพ่อพ่อแม่นี่ออกดอกแก่แล้วตัดได้เลยเนาะค่ะเบิ่ง บักเขียผักอีตู้จะได้ถอนออกถอนบักเขียออกเนาะค่ะมีฮอตพริก อันนี้กับบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดดอกค่ะมื้อนี้รีบเนาะค่ะลาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เนาะ วันนี้เอาบรรยากาศตอน เย็นๆก็ไม่เย็นมากเท่าไหร่เนาะประมาณสี่โมงครึ่งมาให้ดูเนาะค่ะบรรยากาศบ้านบ้านพิกัดบ้านเสมาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาพ่อพ่อแม่แม่อยู่ทางใดมาคอมเมนต์หลายในเด้อ นี่ค่ะเบิ่งบักพริก บักพริกตายแล้วตายอีกล้นแล้วล้นอีกพี่น้องสังเกตเบิ่งจากใบเนาะค่ะนี่ ใบที่เหลืองที่แก่ที่เป็น ห้อยเด็ดห้อยร่วงห้อยตายเนาะค่ะนี่ นี่ขึ้นมาใบใหม่ หลังจากฉีดพ่นฮอร์โมนนมไข่เนาะแล้วก็น้ำหมักขี้วัวถ้าฉีดพ่นอาจจะเห็นผลไว้พี่น้อง ถ้ากองฉีดพ่นได้เนาะถ้ามันไม่ตัน แบบตันหัวฉีดของเขานะคะ แม่นอันนี้เอามาให้เบิ่งหนูก็มองไม่เห็นดอกมันแสงแดดอันนี้น้ำหมักขี้วัวเนาะเขามีข้าวเศษข้าวเหลือข้าวเจ้าข้าวเหนียวเขาก็มาเทลงได้ค่ะพ่อพ่อแม่เทลงไปเลยแล้วเขาก็ทำการย่อยอันนี้หนูตักไปแล้วเด้อค่ะสังเกตได้จากอาการมันยุบตัวเนาะ ยุบตัว หนูบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดอีกจ้ะ หนูต้องมีเวลาเข้าสวนอีกนานเลยแหละ อันนี้หนูจะเอามาให้เบิ่ง พริกต้นนี้เนาะค่ะนี่ นี่พ่อพ่อแม่ พริกต้นนี้ตายแล้วตายอีกล้นแล้วล้นอีกเบิ้งแก่เก่ากึกซ้ำใดจนได้เอา จนได้เอาเชือกจ้องไว้นะคะเอาเชือกผูกไว้เนาะ ผูกกับเสากับไม้ไว้เนี่ย แล้วหนูบำรุงไหมพี่น้องเบิ้งเบิ้งหน่วยพริกนะคะ แต่ว่าเราต้องอาศัยเวลาเนาะมันจะไม่ทันใจหรือรวดเร็วเหมือนเราใช้ปุ๋ยเคมี เนาะไม่รวดเร็วไม่ทันใจไม่ไม่ทันใจเราเลย แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะเราทำเองกินเองเนาะ เราต้องใช้เวลากับมันดูแลเข้าใจเขาเนาะ นี่ค่ะ เบิ้ง เบิ้งหน่วย ตายแล้วตายอีกเบิ้งสังเกตจากลำต้นด้วยพ่อพ่อแม่นี่ นี่ค่ะ นี่คือลำต้นที่แก่มากเนาะเบิ้งคนละ บอกว่าได้ค่ะ ว่าตั้งแต่ย้ำไหนปีที่แล้วก็ก็ทั้งปีน่ะ ปีนี้ก็มาอีก ต้นพริกต้นนี้ก็น่าจะประมาณปีก่อนนู้นเนาะปีก่อนนู้นปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเลยอยู่แบบนี้ ใบแห้งใบตายก็เกิดใบใหม่แตกใบใหม่ แตกใบใหม่ขึ้นมาก็เป็นลูกใหม่บำรุงใหม่แบบนี้แหละค่ะ ลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่เด้อที่เข้ามารับเบิงรับชมหลานเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอยู่จังหวัดใดอำเภอใดมาคอมเมนต์กันหลานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดปลูกอีหยังมาเว้ามาแชร์ฮ้อนฝนตกบ่ตก มาเว้ากันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันยาวๆค่ะ ตอนนี้ขออนุญาต ไปเข้าสวนเก็บผักแป๊บหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ